เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับคลิปนี้มาอยู่กับผม ManueL นะครับซึ่งคลิปนี้ก็มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับวันนี้มาอยู่กับ Quillen อันดับ 1 ประเทศไทยชื่อว่าเบิร์ดมาแล้วนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับก็เรียกได้ว่าหลังที่ไอเทม roam ถูกปรับมานะครับให้เปิดตาแล้วก็ slow เนาะซึ่งฮีโร่หายตัวเนี่ยเรียกได้ว่าเล่นยากมากๆนะครับแล้ววันนี้เราจะมาดูน้อง Quillen อันดับ 1 เดินเกมกันใน patch ปัจจุบันนะครับซีซั่นที่ 31 เนาะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในเกมเลยนะครับเรามาดูเซต rune ไอเทมพลังแฝงของ Quillen อันดับ 1 กันนะครับเริ่มที่ rune ก่อนเลยนะครับสีแดงใช้เป็น Rampage 10 เม็ดนะครับสีม่วง Assassinate 10 เม็ดส่วนสีเขียวก็จะเป็น Dragon Claw 10 เม็ดนะครับพลังแฝงเนาะเขาก็จะใช้เป็น Curse of Death นะครับ มาดูทางด้านไอเทมนะครับชิ้นแรกก็จะขึ้นเป็นดาบฟาร์มโซลิเวอร์นะครับตามด้วยรองเท้ากัน CC ดาบคริ Broken Spear Oni Arm แล้วก็ปิดท้ายด้วยดาบแดงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซต rune ไอเทมพลังแฝงของ Quillen อันดับ1นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในเกมเลยนะครับ Gas Top Up บริการรับเติมเกม ROV ที่ปลอดภัยและคุ้มค่ามากที่สุดเพราะใช้เพียง Open ID การันตีด้วยยอดผู้ใช้งานกว่า 150,000 คนทั้งรวดเร็วปลอดภัยไร้ refund นอกจากนี้ยังมีบริการรับเติมเกมอื่นอีกมากมายอย่าลืมนะครับคิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ มาครับเรามาดู Quillen อันดับ 1 เดินเกมกันนะครับในเกมนี้ก็เป็นซีซั่นที่ 31 นะครับเป็นซีซั่นล่าสุดเนาะอยู่ใน rank ประมาณ 45 ดาวนะครับเกือบเกือบ Supreme เนาะ มาครับเนื่องจาก patch ใหม่นะครับไอเทม roam เนี่ยไอเทมเปิดตานะเป็นไฮไลท์เลยเนาะถูกปรับมาให้มี slow แล้วก็สร้าง damage ด้วยนะครับพวกฮีโร่หายตัวนะครับก็จะเล่นยากมากๆเนาะคือซีซั่นก่อนๆเนี่ยเปิดตามันก็แค่เปิดตาอย่างเดียวนะครับไม่มี slow เนาะแล้วคือซีซั่นนี้มันมี slow มาด้วยก็จะทำให้พวกฮีโร่หายตัวนะครับล้วงยากมากแล้วก็เล่นยากด้วยนะครับนะเรามาดูกันนะครับใน patch ใหม่นะทุกคนน้องเบิร์ดนะครับเป็นผู้เล่นที่ค่อนข้างชำนาญ Quillen นะครับน้องเขาเนี่ยได้เอา Quillen ไปดันกอเลียสนะครับถือว่าหายากนะทุกคนเพราะว่า rank สูงเนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็จะเล่นตัวที่เข้าไวออกไวนะครับแล้วก็ยื้อ fight นานๆเนาะแต่ตัวของ Quillen เนี่ยคือถ้ามันเข้าไปใน fight นะครับแล้วถ้าไม่ได้ฆ่าหรือได้ assist เนี่ยมันตายเองนะครับมันไหลไม่ได้เนาะแล้วก็เป็น ฮีโร่สาย burst นะครับผมต้องใช้ของประมาณนึงเลยนะถ้าเงินน้อยๆเนี่ยเข้าไปใน fight คือแทบจะทำอะไรไม่ได้นะครับแล้วก็ต้อง ล้วงตัวบางๆด้วยนะครับ และสูงล้วงยากนะครับต้องบอกงี้เลยล้วงยากมากๆนะทุกคน อันนี้น้องเขาก็ฟาร์มจบล่างนะครับ ฟาร์มมาจบล่างจบ offlane นะทุกคน patch นี้ก็จะมีแท่น warp ด้วยนะครับ แต่แท่น warp เนี่ยผมมองว่าตำแหน่งที่ใช้บ่อยที่สุดเนี่ยคือ offlane นะครับ ป่าเนี่ยอาจจะใช้น้อยนะผมว่า เน้นอาศัยเดินเกมนะครับ แต่ offlane เนี่ย มีอิทธิพลมากนะครับกับแท่น warp ช็อตนี้ได้ first หมึกไปนะครับผม เห็นไหมทุกคน คือถ้าเข้าแล้วชุดเดียวไม่ตายนะครับ ก็จะทำให้อีกฝั่งเนี่ยมี skill สวนแล้วก็หนีได้นะครับ อันนี้เป็นข้อเสียของ Quillen เลยนะครับ แต่ถ้าได้ฆ่า Quillen ก็จะสามารถไหลได้อีกนะครับ skill re cooldown หมดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีนะครับ หายตัวด้วย โอ้โห แต่ถ้าดูถึงฮีโร่นะครับ อีกฝั่งเป็นฮีโร่ที่ Quillen เนี่ยสามารถเข้าไปล้วงยากมากๆนะครับอิลูเมียนะครับ ulti เปิด map แล้วก็เฟนิกนะครับ ถูกปรับมา passive จะทำให้เห็นฮีโร่หายตัวได้นะครับ อันนี้ก็เป็น carry ที่ค่อนข้างที่จะแก้ทางนะครับ Quillen ก็ล้วงยากเนาะ เฮ้ย ไม่ใช่แค่ Quillen ตัวเดียวดิ เกมนี้มีลิงด้วยนะครับฮีโร่หายตัวเหมือนกันแต่ก็อาจจะช่วยกันล้วงในช่วง late game นะครับ late game ฮีโร่2ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ damage แรงมากๆนะครับ โอ้โห แล้วตรงนี้ครับหมึกมาดักนะ แต่น้องเขามี ulti นะครับ ก็สามารถหนีได้นะครับ ช่วงต้นเกม roam ก็ยังไม่มีเปิดตานะครับ ถ้ามีเปิดตาเนี่ยช็อตเมื่อกี้ก็ไม่แน่นะครับ อาจจะไม่รอด อันนี้ก็ค่อยๆฟาร์มไปนะครับ ช่วงต้นเกมเนาะ ช็อตนี้นะครับ เดินมาเติมด้านล่าง ก็ได้แค่ตอดนะครับ damage ยังไม่มีนะทุกคน จริงๆเนี่ยผมก็อยากให้น้องเขามาสัมภาษณ์ด้วยนะครับ แต่น้องเขาเนี่ยไม่สะดวกนะครับผมก็จะมีเสียงผมคนเดียวเนาะ จะเป็นการ พากย์สไตล์เก่านะครับ ถ้าใครยังชอบก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ แต่จริงๆเนี่ยผมอยากให้น้องเขามาพูดด้วยนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนดูเนาะผมไม่ใช่คนเล่นนะครับ ถ้าคนเล่นเนี่ยก็อาจจะแบบให้ trick หรือว่าเทคนิคการเล่นของฮีโร่นั้นๆได้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ มีเสียงผมคนเดียว signature เลย ทำรายการแรกๆก็จะมีเสียงผมคนเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ให้น้องเขาฟาร์มไปก่อนนะครับ ใครที่แบบกำลังหัดเล่น Quillen นะครับ ดูลายเดินคลิปนี้นะครับ แล้วก็ เอาไปเล่นตามได้นะครับ คือช่วงต้นเกมเนี่ยอาจจะไม่ได้บวกอะไรเยอะนะครับ ถ้ามีช็อตไหนที่น้องเขาสามารถฆ่าได้ น้องเขาก็จะฆ่านะครับ แต่ถ้าไม่ได้มี fight อะไรเนี่ย น้องเขาก็จะแยกมาฟาร์มปกตินะครับ และในเกมนี้ครับดูฮีโร่ฝั่งน้องเขานะ คือจะไม่มีตัวยืนนะครับ จะเป็นตัวสาย skill นะ ดอเรียก็ยืนได้ไม่เยอะนะครับ น้องเป็นสาย support นะครับผม เกมนี้ก็จะแบบ หาจังหวะเล่นค่อนข้างยากนะครับ เฮ้ยอย่างนี้ได้นะเนี่ยเรียบร้อยครับผมหมึกไม่มี ulti นะทุกคน kill ที่2มาช่วง4นาทีนะครับ สกอร์สูสีนะครับนำมา1ตัวเนาะอันนี้น้องเบิร์ดก็จะเน้น up ไปที่ skill 1นะครับ ข้อดีของ Quillen อีกอย่างก็คือฮีโร่มันไม่ใช้ mana นะครับ โอ้โหแต่ตรงนี้ครับโดน stun เยอะมากนะครับต้องถอยมาก่อน แต่ลูเมีย ulti ไปแล้วนะลูเมีย ulti ไปแล้วเดินอ้อมมาตรงนี้ครับผม ยังไม่ได้นะครับ damage ยังไม่แรงนะทุกคน ยังไงครับกลางแตกหรือเปล่า กลางแตกหรือเปล่าต้องเข้าไปเคลียร์ก่อนนะโอ้โหกลางเกือบแตกนะครับแล้วดีแลก flick เล่นเลยครับผม ลูเมีย flick ไปแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่า assassin ตัวนี้นะครับถ้าไม่ใช่ main จริงๆเนี่ยผมมองว่าเล่นยากมากๆเลยนะทุกคนคือต้องคำนวณ damage ตัวเองนะครับแล้วเข้า fight เนี่ยถ้าเข้าพลาดตายเลยนะครับต้องคำนวณ damage ให้ดีๆแล้วก็คิดว่าตัวเองจะไหลได้ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องกล้าเล่นด้วยนะครับ ต้องกล้าหายตัวเข้าไปในวง fight เข้าไปฟันหลังตัวบางๆนะครับฮีโร่ตัวนี้นะครับถ้าฟันจากข้างหลังเนี่ยจะติด cri 100% นะครับไม่ว่าจะ creep หรือว่าฮีโร่นะครับ object ก็นับด้วยนะ ตรงนี้หมึกเขา ulti แล้วนะครับ ของยังไม่ค่อยมีนะครับหมึกยังห้าวได้ แต่ตรงนี้หายตัวมาโอ้โห โดน stun ไปก่อนนะครับ ในช่วงกลางเกมนะครับถือว่ายังเล่นยากอยู่นะทุกคน roam เราเนี่ยไม่ใช่ตัวโซนนะครับเป็น support นะครับเน้นใช้ skill ช่วยเพื่อนเนาะก็จะเห็นได้ว่าป้อมอีกฝั่งนะครับยังไม่มีแตกสักป้อมเลยนะก็ต้องรอดูกันไปยาวๆนะครับ แต่ ulti ของน้องโดเรียเนี่ยถือว่าเป็น ulti ที่โกงมากๆนะครับสามารถเรียน ulti ให้เพื่อนเนาะถ้า combo กับฮีโร่ที่ skill ulti เป็นหมู่นะครับจะน่ากลัวมากเลยนะครับอย่างเช่น patch นี้นะครับม้าปรับมานะม้าดอเรียเนี่ยก็จะโกงนะครับ แรงด้วยนะครับทุกคน ถึงน้องแกไม่มีเลือดยืนให้เยอะนะครับแต่น้องแกเนี่ยฮิวให้เพื่อนได้ skill stun ได้เรียน ulti ได้ก็ถือว่าเป็น support ตัวหนึ่งที่ น่าสนใจนะครับผมก็อยากเห็นการเดินเกมดอเรีย top 1เหมือนกันเนาะแต่เนื่องจากตอนนี้เนี่ยในตารางนะครับยังไม่เอาดีกว่านะเพราะว่าแบบดอเรีย win rate 100อย่างเงี้ยผมก็ยังทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับ win rate 100มันเป็นยังไงนะ <laughs> ใน RoV ประมาณนั้นนะครับผม แต่เกมนี้ก็แบบ7นาทีสกอร์ไม่ได้หวือหวามากนะครับรวมกันแค่6ตัวเองนะจะเน้นแยกกันเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับแยกฟาร์มแยกทำเลนเนาะ ถ้าแบบฮีโร่เราไม่มีตัวแทงนะครับทีมก็จะแบบเดินด้วยกันนะ4ตัวอะไรอย่างนี้นะครับ โอ้โหดูดิน้องเบิร์ดเข้าไปล้วงลูเมียยากมากๆนะครับ เข้าไปแล้วแบบ damage ไม่ถึงอ่ะเขาก็สวนเราตายได้นะครับ ต้องยอมใจ main Quillen patch นี้เลยนะทุกคน อันนี้เข้านาคอสนะครับนาคอสหลุดเดี่ยว เฟอร์เรนดอกว่าวยังไงครับ น่าจะต้องถอยก่อนนะโอ้โหหมึก ulti สวยอยู่นะ ต้องถอยมานะครับ damage ชิ้นแรกนะครับขึ้นเป็นดาบครินะทุกคน ชิ้นต่อไปก็จะเป็น Broken นะครับ เหมือนเกมนี้ก็จะ ออกทรงๆเกมตามด้วยนะครับ โอ้โหดูฟินิก กิ้งหนีก็มีนะครับยังไง ยังเข้าได้ไม่เยอะนะครับ ใครที่แบบจะลองหัดเล่น Quillen นะครับแนะนำให้ดูฮีโร่อีกฝั่งด้วยนะครับถ้าฮีโร่อีกฝั่งเนี่ยเป็นพวกตัวเปิด map นะครับก็จะเล่นยากนะแต่ถึงไม่มีตัวเปิด map เนี่ย roam อีกฝั่งเขาก็สามารถออกตาได้ใช่ไหมทุกคน อันนี้ก็ถือว่า <laughs> ค่อนข้างเล่นยากนะครับทุกคนก็ดูเกมนี้เป็นตัวอย่างได้นะครับเล่นยากจริงๆนะ ถึงจะไม่มีตัวเปิด map ก็เถอะแต่ roam เนี่ยเขาก็สามารถออกตาได้อย่างที่ผมบอกไปนะครับอันนี้น้องเขาก็คัดเกมที่แบบเจอตัวแพ้ทางมาด้วยนะครับทุกคนก็จะได้เห็นว่าเวลาเจอตัวแพ้ทางเนี่ยน้องเขามีวิธีการเล่นยังไงนะครับการเข้า fight ยังไง แต่ช็อตนี้นะครับดีแลกกำลังโดนหมึกไล่นะครับ และน้องเขา skill 1 skill 2ได้มา2ตัวนะทุกคน ยังไงครับผม ulti น้องเขาเนี่ยยังฮิวได้อยู่นะครับผมลืมบอกไปนะครับ ulti Quillen ตอนหายตัวนะครับเลือดก็จะเด้งด้วยนะ โอ้โหแล้ว ulti ใกล้มาแล้วส่วนเฟนิก โอ้โหมีแข็งครับผม กด ulti หลบมาโดนระเบิดดีโอ้โห ถ้าไม่โดนระเบิดนะผมว่ามีเก็บ3อะ เรามาดูช็อตตรงกลางมากนะโอ้โหลิง ไม่มีดวงเรื่องคีเลยนะครับทุบเปอร์เลนไปไม่เข้าเลยนะถือว่าสกิดนะครับเมื่อกี้ก็ต้องรอรับไปก่อนนะครับเกมนี้สกอร์7-7นะครับอยู่ในช่วง9นาทีนะครับเสียดายครับช็อตเมื่อกี้ถ้าได้ไหลนะอาจจะมีศพที่4ก็เป็นไปได้นะครับกลับไปเล่นนาคอนนะตีพี่เบาโอ้โห เฟอร์เรนหยามนะครับเขาแค่ดวงไม่มีนะแต่เฟอร์เรนไปหยามลิงเนี่ยทุบเบาฝั่งนี้ก็แบบมีไฟครับอีกฝั่งปลุกไฟให้นะ ถ้าชนะมานี่ได้สวนนะบอกเลย โอ้แต่เฟอร์เรนแกก็บิ้วของแท้งจริงนะลิงบอกใครนะครับ เราจะเข้า fight ยังไงครับ แหมเฟนิกก็ยังเห็นนะ เล่นยากจริงๆนะครับ อาศัยความใจเย็นนะใจเย็นที่รอเขาพลาดนะครับ ฟาร์มไปก่อนนะครับ นาคอสตี dark แล้วด้วย ถือว่าเป็นเกมที่มีประโยชน์มากนะครับเป็นเกมลับเนาะ หายตัวเข้าไปลูเมียเสีย flicker ครับ ได้ flick ลูเมียนะ ตอนนี้อัพ skill 1เต็มแล้วนะครับ รอรับตังไปเรื่อยๆนะครับ เข้ายากจริงๆ อ้าวแล้วโดเรียบโดนนาคอสข้างล่างแล้วเราเสียป้อมล่างไปแล้วนะครับ บาร์แหลกแรก ไม่มี roam แล้วไง อ้าวลูเมียยังไงครับลูเมีย หมึกเปิดตาไล่เลยนะครับ อย่ามายุ่งกับ mage ผม ใจเย็นเท่านั้นครับ รอเขาพลาด เป็นอีกยังไง อุ้ย และช็อตนี้หมด skill ครับผม โหน้องเขาใจเย็นมากนะครับ เสีย flick เสีย skill 2หมดทุกอย่างแล้วน้องเขาถึงเข้าไปเก็บได้นะครับ เฟอร์เรนวิ่งมา นาคอส ตายหรือเปล่า ตายหรือเปล่าโอ้ยหายตัวไม่ทันนะครับ โดนเฟอร์เรนเก็บไป เอ้ย ดอเรีย ดอเรีย โอ้ถ้าโลมตายนี่จบได้นะครับ เอาไงครับหมึก ulti แล้ว ดีแลกแกยังกันบ้านอยู่นะ ข้างล่างไฮยาเตะแล้วนาคอสพลาดนะครับผมต้องรอช็อตแบบนี้นะครับ ต้องรอช็อตแบบนี้เท่านั้นนะทุกคนถึงจะได้สวนนะครับ เอาวิ่งทุบไป ทุบไป เอาหายตัว เอาตัวไหนก่อน เอาตัวไหนก่อน เล่นในวง เล่นในวง เรียบร้อยครับ อีกฝั่งเริ่มเข้ามาไม่เป็นทีมนะครับ ตัว2ตัวแบบนี้สวนได้นะครับทุกคน อันนี้ก็เหมือนจะเป็นข้อเสียเลยนะ เวลาเกมตามเนี่ย ผมก็เคยกด rank เจอนะครับ เวลาเกมตามเนี่ยทีมเขาชอบไปแบบตัว2ตัวแล้วก็โดนสวนจบเนี่ย อันนี้คือแบบค่อนข้างที่จะเซ็งนะครับ ผมเชื่อว่าคนดูหลายๆคนเนี่ย น่าจะเคยเจอกับสถานการณ์นี้ครับ เกมได้เปรียบแล้วชอบโชว์อ่ะ <laughs> นี่ครับ น้องเขาก็ได้ลูเมียมาแบบฟรีๆเลยนะ เพราะว่าลูเมียเนี่ยยังไม่มี flicker นะครับ ตอนนั้นที่เสีย flick ให้กับน้องเบิร์ดไปนะครับ มาใกล้ๆก็เอามังกรก่อนเลยนะครับ เกมเริ่มฟื้นนะครับ เห็นได้ว่าช็อต2ช็อตเท่านั้นนะครับ เกมกลับมาเลยนะ นาคอสตายอีกแล้วนะครับ นาคอสเจ้าเก่าเจ้าเดิม แล้วช็อตนี้หมึก ulti มานะครับ จะ ulti ใส่น้องเบิร์ดนะ โอ้โห แล้วหายไวมากครับผม เหลือเฟนิกซ์ตัวเดียวนะครับ เอาแล้วไง ได้สวนนะเนี่ย เอาดี รถถังตัวเดียวด้วยนะครับ ยืนครบนะครับ wave กลางกับ wave ล่างนะครับ ตีป้อมก่อนเลย ไล่กลางด้วยนะทุกคน อ้าว เอาแล้ว เอาแล้ว นี่คือที่มาของคำว่าเกมมันไหลนะทุกคน และจบบ้านเลยนะครับ เรียบร้อยครับผม จะสังเกตได้ว่าแบบไม่กี่นาทีเองนะ ตอนแรกเนี่ยทรงมาแบบเหมือนจะแพ้นะครับ ช็อตข้างบนเนี่ย น้องเบิร์ดเขาไปโดนนาคอสกับเฟอร์เรนใช่ไหม แต่ว่าดีแลกเนี่ยกับดอเรียแล้วก็ไฮยาเตะเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันนะครับ ก็เลยกันบ้านได้เนาะ เกมนี้น้องเบิร์ดก็ได้ MVP ไปนะครับ ดาวที่ 45 นะครับ อีก 5 ดาวก็ rank Supreme แล้วเนาะ สกอร์ทั้งหมดนะครับ ค่า 8 ตาย 3 assist อีก 2 นะครับผม สำหรับช่องทางการติดตามของน้องเบิร์ดนะครับน้องเขาได้ฝากช่อง TikTok มานะครับช่องนี้เลยนะครับผมน้องเขาเป็นอันดับ1 Quillen มาหลายซีซั่นแล้วนะครับไปติดตามน้องเขากันเยอะๆนะครับฝากด้วยนะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าอยากให้ผมสัมภาษณ์เป็นส้มคนไหนคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ